1 2 3 4 5ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ที่วัดบ้านเกิดนะครับ วัดเชียงเครือ ตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับ จะมีงานฉลอง นะครับ อุโบสถนะครับ ตัดหวายลูกนิมิตและก็ ผูกสีมานะครับ นี่นะครับป้ายนะครับ ขอเชิญร่วมงานพุทธาภิเษก พระประธานนะครับ ฉลองอุโบสถตัดหวายลูกนิมิตนะครับ ผูกสีมาณวัดเชียงเครือนะครับ กำหนดการนะครับ ที่ตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับ วันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 มีนาคม พิธียกช่อฟ้า อุโบสถนะครับ 11นาฬิกา10 นาทีนะครับ ไปจนถึงนู่นนะครับ 19นาฬิกาตอนเย็นมีพิธี พุทธาภิเษกตลอดทั้งคืนนะครับ แล้วก็วันที่ 12 นะครับ มีนาคมนะครับ เจริญพุทธมนต์นะครับ 10 โมง 11 โมงนี่ถวายภัตตาหารนะครับ 13 นาฬิกานี่ตัดหวายลูกนิมิตผูกสีมานะครับ 20 นาฬิกา ชมมหรสพตลอดทั้งคืนนะครับ โอ้มีมหรสพด้วยนะครับ เด้อ